ชีวิตของมนุษย์ทุกคน ล้วนมีอดีตความเป็นมายาวนาน และอดีตที่ผ่านมา จะเป็นบทเรียนสอน ให้เรารู้จักใช้ชีวิตในปัจจุบัน เพื่ออนาคตที่ดี ดังนั้น อนาคตที่สดใส จึงขึ้นอยู่กับปัจจุบันนี้เป็นหลัก ชีวิตที่อยู่กับปัจจุบัน เป็นชีวิตที่มีคุณค่าที่สุด เพราะอดีตนั้นไม่สามารถ ย้อนกลับคืนมาได้ ส่วนอนาคต ก็ยากที่จะเอาแน่นอนได้ เพราะความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต พระองค์จึงทรงให้ เราหมั่นเตือนตัวเองว่า วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราต้องมองดูชีวิตในแต่ละวันว่า ได้สั่งสมคุณงามความดีอะไร เอาไว้หรือไม่ เพราะคุณงามความดี หรือบุญกุศล เป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เราน่ะ เป็นผู้มีชีวิตที่สมบูรณ์พร้อม ทั้งมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติแล้วก็นิพพานสมบัติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในคาถาธรรมบทความว่า อัปปมาทรตาโหทะสจิตตมนุรักขถะ ทุกขาอุทะละทัตตานัง ปังเกสันโนวะกุญชโร ท่านทั้งหลายจงยินดีในความไม่ประมาท คอยรักษาจิตของตนไว้ จงถอนตัวขึ้นจากลม เหมือนช้างที่ตกลม ถอนตัวขึ้นจากลมเถิด ความประมาทเมื่อเกิดกับใคร ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่พร้อม จะประสบกับความล้มเหลวได้ในทุกขณะ บางครั้งก็เหมือนตายทั้งเป็น เพราะจะทำให้ตายจากคุณงามความดีทั้งหลาย ตรงกันข้าม ถ้าไม่ประมาท ได้สั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ อย่างเต็มที่ แม้ตายแล้วก็เหมือนไม่ตาย เพราะความดียังปรากฏ อยู่ในโลก อีกทั้งส่งผลไปถึงปรโลกอีกด้วย ชีวิตใหม่ก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในสัมปรายภพ ท่านเปรียบ ความประมาทเหมือนการตกหล่ม เพราะเมื่อตกลงไปแล้วก็ขึ้นมาได้ยาก ถ้าไม่รีบกลับตัวกลับใจ ชีวิตก็จะจมปลักอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ ที่มีอบายทุคติ วินิบาตนรก มารองรับ ชีวิตของมนุษย์ส่วนมาก ยังติดอยู่ในหล่ม คือ มักใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องไร้สาระ หมกมุ่นอยู่ในกามคุณ มัวใช้ชีวิตเพลิดเพลิน ตามประสาชาวโลกทั่วไป โดยเฉพาะในวัยที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นช่วงที่ยังแข็งแรงอยู่ ก็ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อย พอแก่เฒ่าก็เพิ่งจะมาคิดได้ แต่เมื่อคิดได้ก็ไม่มี เรี่ยวแรงที่จะทำความดีได้เต็มที่ ดังนั้น ท่านจึงแนะนำเอาไว้ว่า อย่าตกอยู่ในหล่มคือกามคุณ ให้รีบถอนตนขึ้นเสียโดยเร็ว เพราะชีวิตตอนแก่เฒ่า เหมือนเปลวเทียน ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางกระแสลม พร้อมที่จะดับทุกเมื่อ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ มีตัวอย่างของพระภิกษุ ยอดนักสร้างบารมีท่านหนึ่ง ที่ได้บรรลุถึงเป้าหมายปลายทางของชีวิต ในสังสารวัฏ คือ ได้บรรลุพระนิพพาน มาเล่าสู่ลูกๆทุกคน ได้รับฟังกัน เพื่อจะได้เป็นบทเรียนชีวิต เป็นคติเตือนใจ ให้เราไม่ประมาทกันนะจ๊ะ พระเถระรูปนี้ มีนามว่าสรพังคะ ท่านมีบุญญาธิการที่ได้สั่งสม ผ่านพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อน มาหลายพระองค์ การทำบุญของท่านในแต่ละครั้ง ก็จะอธิษฐานจิต ให้หลุดพ้นจากวัฏฏะเสมอ เพราะท่านมักได้ยินได้ฟังธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ละพระองค์ทรงแสดงว่า นิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระเจ้าทั้งหลาย ตรัสพระนิพพานว่าเป็นเยี่ยม จึงปรารถนาพระนิพพาน ทุกภพทุกชาติเรื่อยมา ดังนั้น ท่านจึงอธิษฐานจิต ให้ข้ามพ้นวัฏสงสาร ไปสู่นิพพานทุกครั้งไป พอมาในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านก็ได้จุติจากเทวโลก มาบังเกิดเป็นบุตรพราหมณ์คนหนึ่ง ในกรุงราชคฤห์ มีชื่อตามวงศกุลว่าอนะพิลักกิตะ พอเจริญวัยแล้ว เนื่องจากว่าท่าน เคยทำบุญ และได้อธิษฐานจิตหนีวัฏฏะนั่นเอง ทำให้ท่านสอนตัวเองได้ว่าการครองเรือนจะทำให้วกวนอยู่ในวัฏฏะ เพราะเกลื่อนกล่นไปด้วยความเศร้าหมอง อยู่ตลอดเวลา จึงสละฆราวาสวิสัย ได้ตัดสินใจออกบวชเป็นดาบส ท่านเป็นนักบวชที่สันโดษสมถะเป็นอย่างยิ่ง ที่พักของท่านก็สร้างขึ้นแบบง่ายๆพอเหมาะแก่นักบวชผู้ประพฤติธรรม ท่านใช้วัสดุในป่าที่พอจะหาได้ คือจะหากิ่งต้นแขม มาสร้างเป็นอาสม ไปใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรม สร้างสักแต่ว่า พออยู่กันแดดกันลม กันฝนได้เท่านั้น และประพฤติพรตแบบดาบสเรื่อยมา หลังคาของอาสมไม้แขม ก็มุงด้วยหญ้าที่เกิดขึ้นบริเวณนั้น เพราะการอยู่ในอาสมที่เรียบเรียบง่ายๆ พอบดบังแดดฝนได้นี่เอง จึงเป็นชื่อที่ชาวบ้านป่าแถบนั้น ใช้เรียกเป็นการยกย่องท่านว่า สรพังคะ ต่อมาเมื่ออินทรีย์ธรรมของท่านแก่กล้า มีสภาวะใจ ที่พร้อมที่จะได้บรรลุธรรมแล้ว ท่านก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แผ่ข่ายพระญาณมาถึงท่าน พระองค์ได้เสด็จมาแสดงพระธรรมเทศนา ให้ฟังถึงอาสม ทำให้ท่านได้เห็นแจ้ง ถึงชีวิตในสังสารวัฏ ที่เวียนเกิดเวียนตายในทะเลทุกข์ ไม่ว่าจะทุกข์ตั้งแต่ ยังไม่เกิด อยู่ในครรภ์มารดา ทุกข์ที่เกิดมาแล้ว ก็เป็นไปตามวิบากกรรม ทุกขาชาติปุนัปปุนัง การเกิดบ่อยๆทำให้ทุกข์บ่อยๆจากนั้นพุทธองค์ทรงแสดงให้เขาเห็นว่า มีทางเดียวที่จะทำให้พ้นทุกข์ในวัฏฏะได้ คือ ต้องไม่เกิดอีกต่อไป ซึ่งการจะพ้นได้ก็ต้องปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนา ทำใจหยุดใจนิ่ง ในหนทางสายกลาง ที่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาเท่านั้น เมื่อพระองค์แสดงธรรมจบ ดาบสก็เข้าใจแจ่มแจ้ง ในการเป็นนักบวชที่สมบูรณ์ว่า ทางของนักบวชคือทางสายกลาง และต้องเป็นพุทธบุตรสุดประเสริฐ ท่านยังเปลี่ยนจากการเป็นดาบส มาเป็นพระภิกษุในบวรพระพุทธศาสนา เพราะการเป็นดาบสของท่าน ก็เพื่อหลุดพ้นจากความเศร้าหมองเท่านั้น แต่ไม่สามารถ ทำให้ความเศร้าหมอง อันเกิดจากกิเลสหมดไปได้ เพราะเมื่อวิธีการยังไม่ถูกต้อง ย่อมไม่สามารถ นำไปสู่หลักปฏิบัติที่สมบูรณ์ รับทราบวิธีที่ถูกต้องจากพระพุทธองค์ และได้บวชเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านก็ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรม เรื่อยมา โดยมุ่งความบริสุทธิ์ ในหนทางสายกลาง จนในที่สุดด้วยหลักวิชาที่ถูกต้อง วางใจไว้ถูกที่ ทำให้ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ โดยง่ายดาย แม้ท่านจะเป็นพระอรหันต์ ผู้ทำกิจในพระศาสนาได้เสร็จแล้ว แต่ก็ยังอาศัยอยู่ที่บรรณศาลา กิ่งแขมแห่งเดิม ต่อมา เมื่ออาสมของท่านชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่พระเถระก็ไม่ได้หักกิ่งต้นแขม มาซ่อมแซมอาสมอีก เหมือนอย่างที่เคยทำ ตอนเป็นดาบส ฝ่ายชาวบ้านเห็นแล้วก็เป็นห่วงสุขภาพของพระเถระ จึงขณาสาจะช่วยซ่อมแซมอาสม และทำให้ดีกว่าเดิมอีกด้วย ครั้นพระเถระ ทราบความตั้งใจของชาวบ้าน จึงประกาศว่า ขณะกุฏิ คืออัตภาพท่านยังไม่ห่วงใย และจะไปซ่อมแซมกุฏิ คือที่พัก ซึ่งเป็นของภายนอกทำไม เมื่อก่อน เราหักกิ่งต้นแขมมาสร้างอาสม บัดนี้ เราไม่ควรหักต้นแขมอีก พระพุทธองค์ทรงบัญญัติสิกขาบท แก่พระสาวกทั้งหลาย โรคคืออุปทานขันธ์ห้า เราเห็นแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า พระวิปัสสี พระสิกขีพระเวสสภู พระกักขุสันทะ พระโกนาคมนะ พระกัสสปะ เสด็จไปทางใด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามโคดม ก็เสด็จไปทางนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงปราศจากตัณหา ไม่ทรงถือมั่น ทรงถึงความสิ้นกิเลส เสด็จอุบัติแล้วโดยธรรมกาย ผู้คงที่ ทรงเอ็นดูอนุเคราะห์สัตว์ทั้งหลาย ได้ทรงแสดงธรรมคืออริยสัจสี่ อันได้แก่ทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ ทางเป็นที่สิ้นทุกข์ เป็นทางที่ทุกข์ไม่เป็นไป อันไม่มีที่สุดในสงสาร เพราะกายนี้แตก และเพราะความสิ้นชีวิต การเกิดในภพใหม่อย่างอื่นย่อมไม่มี เราเป็นผู้หลุดพ้นแล้ว จากสัพพกิเลสและภพทั้งปวง เห็นไหมจ๊ะ ว่าชีวิตของผู้ที่ไม่ประมาท พิจารณาเห็นโลก และชีวิตไปตามความเป็นจริง จะไม่เห็นแก่ความสุขเพียงเล็กน้อย ท่านจะประคองขันธ์ห้า ที่ประกอบด้วยรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ พอให้เป็นไปได้เท่านั้น เพราะใจท่านหลุดพ้นแล้ว จากการยึดมั่นถือมั่นในสังขาร ทั้งที่เป็นของมนุษย์และของทิพย์ ซึ่งยังตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ ท่านเห็นทุกข์ด้วยปัญญา ดำรงชีวิตอยู่ด้วยมหากรุณา แต่ทำรงรักษาไว้เพื่อเป็นอุปกรณ์สำคัญ ในการแนะนำหนทางสวรรค์และพระนิพพาน ให้กับสรรพสัตว์ พวกเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ไม่ควรเสียเวลาไปยึดติดในรูปกายนี้ จนเกินไป เอาเวลามาทุ่มเทสร้างบารมี และฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งกันดีกว่า จะได้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกภายใน เส้นทางการสร้างบารมีจะได้ปลอดภัย และมีชัยชนะไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์